จะอยู่ในเกมมือถือเอาชีวิตรอด
The dinosaurs are still after us!
จากพวกไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็สภาพอากาศที่มันหนาวเหน็บ ตัวเกม มีภาษาไทยนะ
They're coming! Quick! Light the campfire!
แล้วก็เล่นเป็นแนวตั้งนะครับ
There are some.
The storm is coming again! Everyone, get inside the tents! Mike's wound got worse.
My, I'll go make a pot.
I'll help you out.
Oh no!
It must have been. I heard this. I'll go look.
เราต้องเอาไฟ อ๋อ นึกว่าต้องเอาไฟไปละลายน้ำ ใช้อีเตอร์ในการขุด ได้รับน้ำดื่มมา
Mm.
This is delicious.
Hope this warms Mike up. Mike is having a
The dino- I
From the. I'll.
เดี๋ยวเราต้องไปหาสมุนไพรนะ ตรงนี้จะเป็นระบบการสร้างนะครับ มีเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเป็นพวกสิ่งก่อสร้าง
With just.
มีปูด้วยนะครับข้างล่าง เอาหอกไปสู้กับไดโนเสาร์ จะรอดไหม ไอตัวเล็กมันสู้ไว้
Little one, go find your mom.
The storm is
เดี๋ยวเราต้องสร้างโรงเลื่อยนะครับ ไว้เก็บไม้ แล้วเกรดเต็นท์เป็นเลเวลสอง ดูจากระบบของเกมแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นระบบแบบแผนที่โลกหรือเปล่านะ ที่เราสามารถไปโจมตีผู้เล่นอื่นได้ ถ้าดูจากระบบเกมนะครับ
No! No! A camp!
หรืออาจจะหรือเราอาจจะเล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้
Come, warm yourselves by the campfire.
We were near.
ตอนนี้เราได้คนเพิ่มแล้วนะครับ
Leave it to me.
ต่อไปสร้างบ้านนายพรานเอาไว้ล่าสัตว์ อัปเกรดเต็นท์เป็นเลเวลสาม ตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วนะครับ ดูว่ามีอะไรมา ชะเอมเถอะคืออะไร
No!
เทเลซ่าโดนจับกินไปแล้วหรือเปล่า
The dinosaur are coming! Everyone! Careful!
What should we do
Thank you for
My pterosaur heard you. I can.
Teresa! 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 Teresa!
Teresa!
Teresa!
เจอแต่เป้นะ แต่ว่า คนหายไปไหนไม่รู้นะครับ
I'm afraid your friend won't.
It's all my
We all just.
We should return to the camp.
เราได้ผู้รอดชีวิตคนใหม่นะครับ
At dawn, we search. Mike is in dire shape, and Teresa's backpack has the herbs needed. Everyone waited anxiously for the results of the surgery.
I. M.
You're the group.
What?
We.
The wind is.
Help! Help!
Oh.
I designed a fur.
We must finish the furnace before.
Or this place will be doomed.
The wind, I can feel the.
We must.
Dinosaurs are here!
ไดโนเสาร์โจมตีละ
The situation is critical.
It's working.
เดี๋ยวจะมีคนโผล่มาช่วยหรือเปล่า แล้วก็เราก็จะไปแบบเล่นเป็นด่านเป็นด่านไปอะไรแบบเนี้ย
The furnace.
เออใช่จริงด้วยนะครับ
I'll to
ระบบ เกมคล้ายๆกันหมดเลยนะ
Perfect with three.
Teresa.
My.
All.
This, it's.
Un.
The
We can.
Leave it to me.
ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็คือ สร้างนะครับ อัปเกรด หาผู้รอดชีวิต แล้วก็ ต่อสู้กับไดโนเสาร์แบบ ตั้งทีมไปต่อสู้อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีระบบเกาะนะครับ คิดว่าน่าจะเจอกับโลกของผู้เล่นอื่นนะครับ เกาะของผู้เล่นอื่น คือเราสามารถไปบุกโจมตีผู้เล่นอื่นได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า